ผมเชื่อว่าหลายคนคงอยาก generate ภาพด้วย เอ ไอ แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยครับ ที่เบื่อกับการเขียน prompt เพราะว่าการเขียน prompt นั้นมันต้องละเอียดมากกว่าเราจะได้ภาพมาหนึ่งภาพ วันนี้ Ai Today มีข่าวดีมาบอกครับ Google ได้เปิดเครื่องมือใหม่ Google Whisk ครับ แล้วมันทำงานยังไง ใช้ยากหรือเปล่า และใครกลุ่มไหนบ้างที่สามารถใช้งานได้ ผมจะเล่าให้ฟังครับ ตอนนี้ เอ ไอ สร้างภาพกำลังได้รับความนิยมอย่างสูงครับ ไม่ว่าจะเป็น Midjourney DALL-E หรือ Stable Diffusion แต่สิ่งที่หลายคนเจอครับ ต้องเขียน prompt แบบละเอียด เพื่อให้ได้ภาพที่ต้องการ แต่ Google ครับ Google Whisk ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนวิธีการสร้างภาพแบบใหม่ มันทำงานบนโมเดล เอ ไอ ที่มีชื่อว่า Imagen ทรี สามารถรีมิกภาพและเพิ่มรายละเอียดแบบอัตโนมัติ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากครับ แค่คุณทำตามแค่ สาม ขั้นตอนเท่านั้นครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องมีภาพหลักก่อน อัปโหลดภาพหลักของเรา ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเอง เป็นคน เป็นสัตว์ หรือเป็นสิ่งต่างๆ ที่เราต้องการที่จะเป็นภาพหลัก หลังจากนั้นเราเลือก background ครับ ต้องการให้เปลี่ยน background เป็นแบบไหน อยากให้ภาพ background อยู่ประเทศไหนที่ไหนสถานที่แห่งใดก็เลือกได้ครับ ส่วนที่สามนั้นเนี่ยกำหนดสไตล์ครับ ง่ายมากเลย เราอยากให้ภาพที่เราต้องการ generate ออกมาแล้วเนี่ยเป็นสไตล์แบบไหน มีเอกลักษณ์แบบไหน ก็สามารถทำได้โดยอัตโนมัติครับ เพียงเท่านี้คุณก็มีภาพที่มีเอกลักษณ์โดยไม่ต้องพิมพ์ prompt แล้ว Google Whisk ทำงานอย่างไรงั้น ผมจะพาไปดูเบื้องหลังครับ เบื้องหลังของมันมีโมเดล เอ ไอ สองตัวด้วยกัน ตัวแรกคือ Gemini ตัวที่สองคือ Imagen ทรี การทำงานของมันครับ มันทำงานสัมพันธ์กันระหว่างสองโมเดล โดยการที่ Gemini นั้นจะแปลงจากภาพก่อน เมื่อได้ภาพมาแล้วจะแปลงเป็น prompt เมื่อได้ prompt แล้วเนี่ย ถึงจะไปใช้อีกโมเดลหนึ่งคือโมเดลของ Imagen ทรี ที่จะแปลง prompt นั้นให้เป็นภาพที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นโมเดลสำคัญสำคัญของมันใช้แค่ สอง ตัวเท่านั้น มันจึงเป็นการ mix ระหว่าง เอ ไอ ของโมเดลภาษาของ Gemini และ Imagen ทรี นี่คือจุดแข็งของ Google Whisk ครับ เพราะมันสามารถสร้างภาพที่มีคุณภาพสูงได้ โดยไม่ต้องเสียเวลาคิดคำสั่งหรือเขียน prompt ให้มันยุ่งยากอีกต่อไป เรามาดูข้อดีและข้อจำกัดของ Google Whisk กันครับ ข้อดีของ Google Whisk นั้น หนึ่งเลยครับ ใช้งานง่ายไม่ต้องเขียน prompt ให้ยุ่งยาก สอง มี interface ที่เป็นมิตรกับผู้ใช้ในทุกระดับ สาม ครับ สร้างภาพแบบรีมิกได้โดยอัตโนมัติ ส่วนขีดจำกัดและข้อจำกัดของมันครับ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงทดลองใช้ ยังไม่เปิดให้ใช้ในประเทศไทยและอีกหลายประเทศ สอง ครับ อาจไม่มีความอิสระเท่ากับการเขียน prompt ด้วยตัวเองแบบดั้งเดิม สาม จำกัดแนวทางการสร้างภาพตามโมเดลที่กำหนดเท่านั้น เราไม่สามารถที่จะพลิกแพลงหรือจะไปเขียนขยายความเหมือนตอนเราเขียน prompt เองได้นะครับ แต่ได้ยินข่าวแว่วๆมาครับ พอมีข่าวดีอยู่บ้าง คาดว่าอีกไม่นานนี้ครับ Google จะเปิดให้ใช้เจ้าเครื่องมือใหม่นี้ Google Whisk จะเปิดให้ใช้งานทั่วโลกรวมถึงไทยด้วยในเร็วๆนี้ครับ และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าการที่ เอ ไอ มาช่วยเขียน prompt แบบอัตโนมัตินั้น จะสามารถที่จะช่วยให้เราสร้างภาพได้ง่ายขึ้น และถูกใจมากขึ้นกว่าการเขียน prompt แบบดั้งเดิมหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราหน่อยแล้วครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆกับเรา Ai Today ครับ